อยวูบเลยเอออันนี้ก็ได้นะตามจริงอะ มาดิครับอันนี้ก็ได้นะครับผมจัดไปดิครับมาอีก สามหมื่น บาทแน่นอนครับท่านจัดไปดิคูณสิบกันอยู่แล้วอะครับผม กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาผมวันนี้อยู่กับเกมวัวโดดนะผม ใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมก็จัดให้แล้วเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขออนุญาตผมเริ่มไป bet ละหนึ่งร้อยเลย เนี่ยสีแบบนี้แม่งโคตรชอบเลยผมโคตรชอบเลย จัดไปผมสามสิบหมุนสวยๆงามๆกันไปก่อนครับท่าน ขออนุญาตเปิดเทอร์โบกันไปเร็วผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเราต้องยัดกันไปหนักๆเน้นๆแน่นๆกันสักเล็กน้อยหน่อย มา เอาหน่อยเอาหน่อยโว้ย เออไหลกันไปไหลกันไป วันนี้มีงบมาไม่ค่อยเท่าไหร่ผมก็ขออนุญาตเดินเบาๆก่อนแล้วกัน สวยๆงามๆกันไปครับท่าน ไปกันต่อเราไปกันต่อจังหวะนี้มา ไม่โดดเฉยเลยอะไรวะ สองรอบติดแล้วนะสองรอบติดแล้วนะมาดิโอ้โหเหลือจะเชื่อเลยจังหวะนี้ ไม่เข้าได้ไงวะ ไม่เข้าจริงๆนะเนี่ยเกินไปปะ ขอยาผมย้ำไปเลยแล้วกันเบ็ดละสองร้อยผมสามสิบหมุนกันไปต่อครับผม ยังไงยังไงล่ะครับ ไปกันต่อดิครับส้มโอฟักทองแตงโมชโยโหยิวอ่ะ อืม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 โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยจังหวะนี้ เกินบางทีอ่ะ ดูดิ มันไม่เข้าให้เลยอ่ะท่านผู้ชมจ๋า ท่านผู้ชมว่ายังไงครับท่าน เกินไปนะบางทีมาดิครับจังหวะนี้คูณสิบกันไปโอ้โห มาแล้วจ้านึกว่าจะไม่เข้าใจแทบหายเลยเมื่อกี้ จัดไปเดี๋ยวครับจังหวะนี้พี่วัวเราทำท่าอะไรวะเนี่ย ถือว่าได้ครับผมมา เชี่ยตกใจเลยมาดิครับจังหวะนี้ สองหมื่น บาทได้อยู่ได้อยู่ จานไปอีกสักเล็กน้อยหน่อยจ้าขยับปะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับแล้วกันนะผม จัดอีกสักสิบหมุนนะผมรอบนี้ขออนุญาตปิดลองปิดเทอร์โบหน่อย เผื่อได้เผื่อโดนหน่อยเออมาดิครับจังหวะนี้สวยๆงามๆไหลกันไปต่อ แล้วไอ้ว่าจังไดต่อ ไม่เข้าวะ ไปกันต่อดีแล้วจังไหนล่ะครับผม สวยๆงามๆผมจังหวะนี้วายไหลกันไปต่อเอายังไงอ่ะไม่เข้า ไม่เข้าไม่ได้ไม่โดน สิบหมุนกันไปลองกันไปก่อน แบบเสียวๆหลังอยู่ครับผมเผื่อแม่งไม่เข้าไม่เข้าเราจะเจ็บตัวเอาครับผม มา สวยๆงามๆกันสักเล็กน้อยโหจังหวะนี้ เอาโดดเถอะ โดดเถอะครับจังหวะนี้มาดิครับหูอันนี้ก็ได้นะ บอกเลยถ้าอันนี้เข้านี่พะโลเจ๊กยายนงแน่นอนนะครับผมจัดไปดิครับ สวยๆงามๆโอ้โหส้มไม่เอานะ ไม่ไหวนะส้มโอเนี่ยเออไหลกันผ่านกันไปก่อน แล้วจังหวะ นี้ เสียวท้องน้อยวูบเลยเอออันนี้ก็ได้นะตามจริงอ่ะ มาดิครับอันนี้ก็ได้นะครับผมจัดไปดิครับมาอีก สามหมื่น บาทแน่นอนครับท่านจัดไปดิคูณสิบกันอยู่แล้วอะครับผม ถือว่าได้ถือว่าโดนกันเลยแหละจังหวะนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง ยานไปดิครับ สามหมื่น ชัวชัวร์ผมจังหวะนี้มาที่ หกหมื่น กันไปแล้วจ้า สวยๆงามๆกันสักเล็กน้อยหน่อยนะจ๊ะ อย่าใจร้ายกันเลย เอาหน่อยเอาหน่อย ไปเลย สามสิบหมุนไปเลยแล้วกัน ไม่ไหวครับท่าน ใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนผมก็สามารถขอเกมกันเข้าโอ้โหนึกว่าจะโดด สามารถขอเกมมันเข้ามาได้นะผมนะสวยๆงามๆกันไปรอด อย่าไปหยองนะผมเราอย่าไปหยอง จังหวะนี้ผมจัดกันไปโดดมาสักเล็กน้อยหน่อยดิ เกินไปว่ะบางทีอ่ะ บางทีก็เกินไปอยู่นะจ้าโดดเถอะขอร้อง โดดมาเหอะโอ้ยไม่โดดว่ะ โดดมา โดดมา โดดมาโอ้โหไม่โดดเฉยเลยโดดโดด โอ้โหมันหลอกสองช้ำอ่ะสองช้ำเลยอ่ะ จ่านไปดีครับและจังหวะนี้เข้าอยู่นะจ๊ะทำเป็นเล่นไปสวยละสวยเลยแหละ หกพัน บาทแล้วผมสวยงามพระรามแปดแล้วผม ยังไงกันต่อ จังไหนกันต่อ จังหวะนี้ผมขออนุญาตจบจบกันไปเร็วมาสำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า